ช่วงโควิดถ้าเราอยากจะเลี่ยงการมาโรงพยาบาลเราควรดูแลสุขภาพเต้านมเรายังไงบ้างอะคะ
ก็ต้องหัดตรวจร่างกายเต้านมด้วยตัวเองนะครับ step ง่ายๆนะดูแล้วก็คลำนะครับดูก็คือว่าก่อนอาบน้ำถอดเสื้อดูกระจกนะครับสองข้างเท่ากันไหมมีบวมแดงอักเสบหรือเปล่าชูแขนขึ้นแขนลงว่าใต้ฐานนม บริเวณรักแร้ เห็นอะไรผิดปกติไหมนะครับเสร็จแล้วก็เริ่มจากคลำคลำก็คือคลำเต้านมรอบๆทั้งหมดให้ทั่วนะครับเสร็จแล้วก็โฟกัสที่ตำแหน่งหัวนมว่ามีความผิดปกติตรงหัวนมไหมเสร็จแล้วก็คลำต่อมน้ำเหลืองบริเวณรักแร้แล้วก็ไหปลาร้าถ้ามีอะไรผิดปกติเนี่ยเราก็ต้องรีบมาพบแพทย์ตรวจร่างกายง่ายๆอย่างเงี้ยครับใช้เวลาไม่นาน 3-5 นาทีก็เสร็จละอย่างน้อยเดือนละ1ครั้งนะครับขอให้ทุกคนแข็งแรงนะครับดูแลตัวเองด้วยครับ